เอาผมสละให้เอาเอาเอาเขียนดีๆกระชากปัก โอ้ ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย อ่าโอเครอดครับป๋า ป๋าวันชัย
ไม่ไม่โดดอ่ะ
ฮะ
ไม่โดดอ่ะ
ใช่ถ้าปกติมันต้องโดดเนาะ ป๋าวันชัยเล่นเล่นอีกแล้วครับปลาสลาย
คนจะเหนื่อยก่อนนะ
เนี่ย
ไม่ใช่ปลาเหนื่อยนะ
เออบอกแล้วฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
ยาว
เอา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 นี่ออกได้ปะนี่นี่เคกาไหม เออเสียบตรงนี้ครับโอเค โอ้ยโอ้ยเบี่ยงไปทางนู้นเบี่ยงไปทางนู้นครับเบี่ยงทางนู้น ลงไปปั่นในน้ำเลย มาใส่มาใส่ลากเข้ามาลากเข้ามา
ไป
โอเค สวยงามครับ อืมกี้มากไม่ได้ครับ เอาลงร่องครับลงร่องลงร่องลงร่องใช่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 ขาขา
ครับ
ขาขาไม่ใช่ขาผม
ปล่อยปล่อยปล่อยสายออกมาหน่อย
ไหนไหนไหนตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมจับ
<laughs> จับด้วย <laughs> นี่ดิโอ้เปิด
จับดูหน่อยดิตื่นเต้นไหม <laughs> โอ้ยหนอตื่นเต้นไหมเฮ้ยได้ไปใหญ่แล้ว อาซาทีหลังเขาอีกแล้ว
วันนี้มาเที่ยวเป็นเพื่อนเขา
เออ ทีหลังเขาอีกแล้วเหรอ ให้เขาไปก่อนเนาะเออ เขาเล่นตัวใหญ่ไปก่อนแล้วอีกแล้ว สร้อยนกเขาครับตัวที่สามของเรานะครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับ ร้อยเหงือกร้อยเหงือก เหมือนเดิม ได้แล้วเราก็จะปล่อยนะครับ ไหนเขาชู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 หน่อยชูหน่อย โอ้โห โอเคครับสวยงามถือหน้าไม่ได้ครับเดี๋ยวมันซี่ตาย
ตายแล้ว
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ได้มาทุกครั้งนะครับเราเราก็ปล่อยทุกตัวครับปล่อยลงห้องนี่แหละ ตายปะ ครับตัวไหนตายแล้วค่อยเอาดองออก สวยงามครับ หมึกชิ้นครับหมึกชิ้น นี่ไงพอดีพอดีคำนี่ก็ได้นี่ พอดีคำตัวขนาดนี้ เมื่อกี้คำแค่ไหน
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
อืมเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละเกี่ยวทีนี้เอาหัวหมึกกิน กินมันจะเหมือน ไอเนี่ยหมึกสายอะครับ พอพอพอโอ้ยเกี่ยวเหมือนไส้เดือนเลยอะ เอาแค่จิกหน่อยเดียวก็อยู่แล้ว ฟ้าหลังฝน ย่ำสดใสเสมอ ไปลุ้น ลุ้นกันต่อไอ้ที่ลอยอะไรวะปลาเหรอ ลูกปลานี่มามาเอาสวิงไปซ่อนก่อนครับ เดี๋ยวมันจะได้วิ่งหามันจะได้มันหมานสู้ๆซออย่ายอมเด้อ <laughs> อย่ายอมอย่ายอม <laughs> อ่า อืมสามแล้วสามตัวสี่ตัวแล้วครับสร้อย นี่ครับ เรียงกันมันเดียว ใส่แต่ละตัว สวยงามครับ อายะอายะ สู้ๆลุ้นกันต่อ ยาวไปค่ำคืนนี้ครับ มีอีกแยะ อันนี้เราเพิ่งจะเริ่มต้น ฟ้าหลังฝนเนาะ
ใช่
ปีดเลยปะ
ดี
มัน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 ปีดไม่เกียร์
ไม่
ยวบเลย เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นมาก่อนระวังไขว้กันโอเค อสอตัวไม่ใหญ่มั้งเนี่ยโอ้สามกิโลได้ครับ <laughs> หมดแรง <laughs> พอบอกสามกิโลซอหมดแรงโอ้ปลาสามกิโลหมดแรงไง เออ วาสนาคนเราเนาะเขาล่อตัวใหญ่เราล่อตัวเล็กอ่ะ ยาวไปครับยาวไป โอ้ สุยูสุยูสุยู อุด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  สามโลได้ไหมปะ
ครึ่งโลถึงครึ่งโลถึงป่าไม่รู้
อู้อู้อู้ อู้ เออ น้ำเบาแล้วน้ำเบาแล้ว อึดอาดอึดอาด
เบาวิ่งเลย
อยู่อยู่อยู่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยยกได้ไหมป๋า
ได้ได้
ยกมาเลยก็ได้นี่ อู้ใหญ่อยู่ ยกปาบ
ปลาอะไร
ไอเหลืองใหญ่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 
แค่นี้นะมันดังเสียงเลยรอบ
โอ้แค่นี้ก็ดังแล้วปางคืน อืม เอาไปนู่นไหมเอาไปลงห้องไหมลากไปเลยไหม ฝาปลดเลยก็ได้ นี่ก็โอ้โห ฝ่ามือกลางๆแล้ว ใช้หน่อยแล้วประสาทเอาไปกินเสร็จ
ช้าไปเลยอยู่ตรงนี้ โอ้ย
โอ้ย
สากโฉบซะจ้อยเลย
โห แล้วเราถ่ายขอถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วเราก็จะปล่อยครับ ปล่อยแล้วเออ ไปแล้ว <laughs> ปล่อยปล่อยลงถัง อู้ น้ำเบาแล้วครับ รอจังหวะดีๆครับ เขาจะเอาไหมเอากับเขาไหมเนี่ยเอาตัวแค่นี้ก็ได้มั้ยเนี่ย เอาตัวแค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะ <laughs> เอาเข้าไหม ป่าลองแอกเลยอ่ะ อ่ะลุ้นกันต่อครับบรรยากาศตกปลายามค่ำคืนนี้ครับปลากับข้าวเนาะ ปลาผลงานเมื่อคืนครับ เต็มถัง ทำไงนะ ทำไงให้ได้เต็มถัง
ถังนี้ใส่ไม่พอนะเนี่ยนี่
เออ ปลาผมว่าถังใหญ่แล้วนะ โอ้โหปลาสร้อยครับ นะครับอันนี้ส่วนที่ตายครับส่วนที่มันตายเราเอาขึ้นมาครับส่วนที่สดเป็นอยู่ก็อยู่ข้างล่างก็มีครับนี่ นี่ครับสร้อย นี่ครับสนุกสนานครับ เสียท่าตอนฝนตกนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมันกว่านี้ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายบ้างนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชม นะครับปลา อืม สร้อยนกเขามีตัวใหญ่ๆครับ น้ำดีครับเมื่อคืนน้ำดีเสียท่าตอนฝนตกนะครับ เลยตอนเก็บภาพบรรยากาศก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมตอนเราอัดปลานะครับดู ปลา นะครับตอนนี้อยู่ในถังนี่ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวอยู่ข้างล่างอีกนะครับ ข้างล่างไม่ได้รื้อขึ้นมานะครับก็เป็นพวกประจานด้วยนะครับมีพวกประจานข้างปานรีซีนะครับหางอยู่ข้างล่างก็มีครับเอา บรรยากาศนี่ครับชมทีมงาน แต่เช้านี้เราก็มาต่อกันที่ตกปลาหน้าดินลอยสายนะครับลอยสาย อืม อาซอได้นอนป่ะน่ะ ฮะอยู่อยู่เวรเข้ายามกับเขาเขาเรียกว่าคนมีเวรมีกรรมเนาะ <laughs> ไม่ได้หลับได้นอนเนาะเออ ผมเหนื่อยอยู่คนเดียวอ่ะ เราก็มาลุ้นกันต่อครับปลา หน้าดินลอยสายครับบรรยากาศเช้านี้ก็จะหาเหยื่อนะครับ ห้องก็เป็นเรานะครับตัวไหนตายก็จับดองนะครับบรรยากาศ ดูปลาเรายังอยู่ข้างหลังปลาไหวไหม ไหว <laughs> ปลากำลังปลากำลังปล่อยปล่อยไอ้นี่ครับปล่อยของกำลังปล่อยของ
หาลูกเหยื่อไม่ได้เลย
ยังหาลูกเหยื่อไม่ได้เลยวันนี้เราจะได้ของใหญ่อีกอ่ะเต็มถังแล้วอ่ะเอาถังไหนดองปลาน่ะ ฮะ
ตกไม่ได้ประเด็น
อ่าเอา ลุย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 ครับ บรรยากาศ อืม บรรยากาศครับ อืมไซส์ใหญ่ๆ น้ำดีลมดีก็จะมี ปลาให้เราได้ชมได้เล่นนะครับเสียดายไม่ได้อาจมากนะครับอยู่ข้างล่างก็มีครับเนาะ มันทับถมกันนะครับใต้น้ำแข็ง กระบางอีกนะครับไอ้ฉลามก็สร้อยนกเขา ตัวใหญ่ๆนะครับไซส์สวยๆ นะครับ ที่ตายกับไม่ตายอยู่นี่ครับ บรรยากาศ ไป ลงกันต่อครับ เช้านี้ ทีมงานยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม เปียกเปียกยันแห้งเนาะ ฮะเปียกยันไข่เนาะ
ไข่
อืมไข่แห้งยังไม่รู้
ไข่ยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งยัง <laughs> ช่างมันเออ ลุยลุยลุย <laughs>
รอแดด
ครับตอนนี้ก็เป็น ข้าวต้มปลา สร้อยนกเขานะครับป๋าเรากำลัง วันนี้เราเป็นเชฟเองป๋า ทำให้ลูกๆกิน ครับเป็นข้าวต้มปลาสร้อยเนาะป๋าเนาะ ป๋าลงมือเอง ให้ลูกๆกิน นะครับ วิถีชีวิตในเรือครับ อยู่ง่ายๆเนาะป๋าเนาะ ตกเองทำเองกินเองนะ สบายครับ นี่ก็เป็นกาน้ำร้อนนะครับมีพริกนิกนะครับแล้วก็ ก็ส่วนพวกนี้ก็ต้นหอมไว้โรยหน้านะครับ โอ้เต็มหม้ออายะรวมใหญ่ อืม ชีวิตในเรือครับง่ายๆ ตอนเช้าครับข้าวต้มปลาครับ เมื่อคืนก็สนุกสนานกันอยู่เนาะป๋าเนาะ
ธรรมชาติ
ได้มาก็มาทำกินงี้แหละนะครับชีวิตกลางทะเล ข้าวต้มปลาครับ
ชาติธรรมชาติ
บรรยากาศรอบๆครับ ครับส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็น อะไรครับเมนูอะไรครับปลาดิบ
ปลาดิบครับ
ซาซิมิเนาะ
แต่ที่นี่นะไม่มีวาซาบิ
นี่ฝั่งนู้นก็ตกครับฝนตกก็ตกครับคนทำก็ทำ ครับอุ้ยหวานเจี๊ยบ ผักอยู่นี่ครับ สัมผัสการใช้ชีวิตในเรือครับง่ายๆอืม นะครับต่อไปก็เป็นเมนูผักครับ เมนูแรก เดี๋ยวมาลิ้ม รสนะครับ ชวนชิมด้วยกันนะครับ สะ ส่วนปลาของเราเฝ้าหม้อนะครับคนตกก็ตกครับ ซอยหิวข้าวยัง
กินแล้ว
นะหิวยังป๋าบอกว่าข้าวต้มอร่อยอร่อยนะ เออ อร่อยเวอร์เลยอ่ะ ตกปลาเพลินเลยครับซอเรา นะครับ ส่วนที่ตกก็ตกไปครับ หากับข้าวนะครับแล้วก็คนที่ทำกับข้าวก็ทำนะครับ สัมผัสชีวิตในเรือครับอยู่ง่ายนะครับปลาสดๆที่เราหาได้มาอืมนะครับหามาเองนะครับทำเองกินเองโอ้มีความสุขครับ โดนหมดเลยตอนนี้โดนหมดเลยรวมหมดเลย เอาซอยเก็บสายก่อน ซอยเก็บสายก่อน
มันเบสแป๊บเลย
ฮะ รวบมาหมดเลยอย่าเพิ่งครับเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยเก็บหมดเลย มันรวบมาหมดแล้ว มันไปมัน
มันลากไอ้เนี่ยลากเบสเนี่ย
ไปกินของป๋าเหรอ
เออเบสเนี่ย
กินคันไหนคันหลังอ่ะ
คันเนี้ย คันหลัง
โอ้ย
ที่ผมลุกไปเพราะอะไรไง
เออ กินคันนู้น
กินคันหลัง
เออคันหน้าขวดหลุดอ่ะ
อะไรไง
เออนู่นมันรวบกันมาหมดแล้วต้องเก็บแล้ว มาแล้วมันจะกินตอนทำกับข้าวนี่ ปลาหลุดวะ ครับแล้วมันรวบกันมาน่ะ
มันกินเบสเลย
เออกินเบสของป่านู่นน่ะแต่นี้มันสายข้างใน
เบสร้องแรก
กระชากอันนี้มันหลุดไปก่อน ลวดหงิกไปเลยอะครับ นะ ลวดหงิกไปเลยเนาะ เปลี่ยนเอาใหม่ครับ โอ้น่าเสียดาย เอาทำเหยื่อก่อนครับ เลยป๋า อยากฟังเสียงอ่ะป๋าตัวนั้นป่ะตัวที่ที่ที่ดอนสลัดตัวนั้นป่ะตัวนี้ป่ะ เออครับนะ ป๋าวันชัยเราอีกแล้วนะครับมุมเดิมเจ้าเก่า <laughs> เออ ตัวที่โดดหรือเปล่าป๋า ฮะ ฮะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ไอตัวที่โดดป่ะ ไอที่มันโดดสอยเหยื่อที่เราเห็นน่ะเดี๋ยวก็รู้เนาะ อ่านาเจครับ เอาเจ มานี่นะมา หยุดบอกอาซอยหยุดเก็บไอ้นู่นเลยครับ เก็บหน้าดินขึ้นหมดเลย รอป๋า ไม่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 ต้องเก็บ
รอสายไม่ต้อง
คอยไอ้นี่อย่างเดียวครับเรามาลุ้นกันตัวนี้ดีกว่าครับ ไม่ไม่ไม่ต้องให้อาซอลงเบ็ดนะ
ครับ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ ครับอ่ะ ยังไม่เห็นปลาหรอก เคยเกี่ยวไหม
ดูดีกว่า
อยากลองไหม อยากลองไหม อย่าให้โปรเขาดีกว่า
เฮ้ย
ไม่ เราใหญ่กว่า
กันไม่ของกันนะ
เอ้ามันแล้วแต่ช่องทางครับ อ่าแล้วแต่ช่องทาง
ไม่อยากฟังเสียง
ป๋าวันชัยเดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียง ยาวครับวิ่งยาวไกลอยู่วิ่งไกลอยู่ วิ่งไกลครับวิ่งวิ่งไกลป๋าตั้งคัน ไว้ได้เลยป๋าครับอืมให้หนืดๆไว้อย่างเดียวครับ ครับช่วงมันตามเราซอยยิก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  ตัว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 เดิมอีกแล้วขังอีกแล้ว
ที่บอกตัวที่กัดแล้วไม่ติดเลย
ใจปะไอตัวที่กัดไม่โดนเหรอ คันไหน
อันนี้อะไร
ไอที่ว่าวิ่งที่ว่าขาดเกือบขาดท่อนนะ
อันนี้อะไร
แก้ไขนะอย่าให้อย่าให้นี่นะป๋านะ มาลุ้นกับป๋าวันชัยเราครับเอาอีกแล้ว อืม เดี๋ยวโดนดราม่าอีกนะป๋านะ อย่านะป๋านะ เออเอาดีๆนะป๋านะ ลุ้นกันครับ พวกผมว่าได้แต่ลุ้นอย่างเดียวน้ำหนักอยู่ที่ป๋าอย่างเดียวครับ นี่มีการเซต ป๋าเด้งหน่อยเด้งหน่อย <laughs> แซวป๋าแกครับจะได้อุ้ยออกไปนู่นแล้ว ป๋า ไปโอ้ยไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปยุ่งเลยมาแล้วมาแล้วอินซี
ยังไม่เห็นตัวเลย
อินซี ไม่กินข้าวๆมันมาครับเออกินข้าวๆมาป๋าว่าอินซีเปล่า
เอามาแล้วเหรอ น่าจะใช่ผมว่าใช่
ฮะ
ใช่ผม
โน่นโน่อินซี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 
ยังยังยัง
เนี่ยตรงใกล้ๆแล้วเนี่ย
รุ่นมา
อินซีอินซีอินซี
รุ่นมาเฉย
ป๋าปั่นไปเลยปั่นไปเลยครับ นักรบอยู่นี่นักรบอยู่นี่กลัวอะไร นะเตรียมตัว เคเตรียมตัวนะ
อ๋อทุ่น
ไม่ทุ่นครับอันนี้ทุ่นทุ่นทุ่นมาแล้ว
ทุ่นมันก็อยู่ใกล้กันแล้วแหละ
เออเฮ้ยทำป๋ามัดยังไงทุ่นมันไม่รูดอ่ะ มันรูดหรือเปล่า
ลูดอ่ะ
ฮะ รูดเปล่า
เนี่ยปลาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
ไม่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 มันดิ่งอยู่ไอซี
ดีผมว่า
ครับนายซีเออรูดอยู่รูดอยู่รูดอยู่ป๋า เออมันดิ่งแล้วดิ่งแล้วดิ่งแล้วครับ
เขาใช้ต้องใช้
นี่ ไม่ทุ่นมันก็เอาไว้เป็นทุ่นไงครับถ้าเราปล่อยทุ่นทิ้งมันก็เป็นทุ่นขยะขวดขยะไง อืมบางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาทุ่นออกเกะกะมันไม่เกะกะครับทุ่นมันวิ่งได้นะครับ อินซีน่าจะเป็นอินซีแหละ
ไม่ใช่
อินซีครับยาวบืดเลยเตรียมนะทางใครทางมันนะใครเร็วกว่าวะ เออทางใครทางมันนะอินซีครับหมุนติ้วๆมาแล้วป๋า
เดี๋ยว
ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สละป๊าดโอ้เจ้าพ่อสละอีกแล้ว
สละสละ สละป่ะ
สละครับเมื่อว่าอินซีเอาเอาเอาผมสละให้เอาเอาเอาเขียนดีๆกระชากปัก โอ้ ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย อ่าโอเครอดครับป๋า ป๋าวันชัย
ทำไมไม่โดดอ่ะ
ฮะ
ไม่โดดอ่ะ
ใช่ถ้าปกติมันต้องโดดเนาะ ป๋าวันชัยเล่นเล่นอีกแล้วครับปลาสลาย อ่าวันนี้วันที่
เจคีมพี่หน่อย
เดี๋ยว วันที่วันที่ยี่สิบสามนะครับนะครับวันที่ยี่สิบสามตอนนี้ช่วงเวลาบ่ายโมงครับบ่ายโมงเศษๆนะป๋านะอ่าจับเวลาไว้เลยนะ อ่า มามามา สละใหญ่ป๋าป๋าชนมันหน่อยชนมันหน่อยเอ๊ เอายนมันหน่อยเอ๊สำเร็จครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ไซส์
ใส่ไม่พออ่ะ
สี่ห้าโลได้มั้งเนี่ยเนาะได้เนาะ ได้ปะ
สาม
ฮะ
สองสามลูก
หนักหน้าตัวใหญ่อยู่นะ อุ้ย
เอากัน
แต่แต่มันไม่ไม่อ้วนเหมือนอินทรีนะ อืมเนาะ สามโลสี่โล นี่ ไปเรียบร้อยครับเป็นไงป๋า เอาอีกแล้วสละนึกว่าอินทรีนะมันไม่โดดเนาะ
มันไม่กระโดด
เออ
แล้วตอนแรกมันดูมันยาวใช่ไหม
ใช่ครับผมมองข้างล่างมันยาวบื้อเลยเห็นขาวๆมันขึ้นอยู่นู่นแต่ปกติมันต้องโดดตูมตูมตูมเนาะ
ข้างล่าง เออมันเห็นแสงที่แรกมันยาวอืมปุ๊บเดียว มาเห็นแป๊บตะกี้อ้าว ไม่ใช่นี่ว่า
อืม นะครับมันก็มีผิดเหลี่ยมมั่งอะเนาะเรามอง <laughs> เออแจ๋วๆครับ
ธรรมดา อืม อันนั้นไม่ได้
เนี่ย
นะ
ปิดทางไม่ได้เนี่ย
โอ้ โอ้ยเอาไปทำอะไรกันเยอะแยะปลาน่ะนะ ตายแล้วใส่ถังไม่ได้ไม่หมดอ่ะปลาเอ้ย
ไอ้เอ๊ะ
เต็มแล้ว
ไอ้คันที่ว่า ปล่อยหลังสุดเข้าเข้าออกออกอะ
อืม
กุด
โอ้ยกุศลาดนี่ไง
กุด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 
โอ
จัดการเลยปะล่ะ
้ยโอ้ยกุสลาดครับ
ลงสุดท้ายนะ แต่ไปว่าปล่อยไกลไง
ขึ้นมาแล้ว แจ๋ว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 
ไหนนี่ปลาตายเหรอครับข้างบนเนี่ย
ฮะ
ข้างบนนี่ปลาตายเหรอครับ
ตายก็ไกล
อืม เต็มไปหมดแล้ว
เนี่ย
ปลาเต็มถังแล้ว ในห้องอีกดีนะขังเป็นไว้อะให้ป๋า
แต่ตัวตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ลุ้นตัวต่อไปครับอืมแจ๋วแจ๋วคัดเหยื่อปลาเป็นอยู่เอา เอาที่สบายใจเลยป๋า โอ้ยใหญ่ๆปลาใหญ่อีกแล้ว ระวังมันมันข้ามไม่ติดนะ
ตัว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 นี้มันยังยังยังใสอยู่
อืม
บีบเดี๋ยวตายอีกบีบบีบคอ
เหยื่อใหญ่เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่อะ เอาไป
กว่าจะถึง
พวกปล่อยทีหลังเขากินทีหลังเขาอ่ะเออกินก่อนเขาอ่ะเอาไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมแล้วครับ ผลงานปลารวมแล้วครับ ไปเย็นกับบ่าย นะครับ ใช้ประจานครับ เนาะ ไม่ต้องโชว์นะพอพอไม่ต้องโชว์
โชว์ไม่โชว์ไม่โชว์
เออไม่ต้องโชว์พอพอ นี่ครับ
ไม่รู้เปิดอะไรนะ
ไป นี่ครับชมหน้าทีมงานเนาะ
อ้าว
เอาไปถ่ายรูปไว้ ทำหน้าปกนี่ครับได้มาแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ครับนะเผื่อว่าเอาไว้เปรียบเทียบคลิปต่อไปเนาะ เออไปเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
ครับ
สุดยอด
เอานี่เทก่อนเนาะใส่
ฮะ
เอานี่เทก่อนเนาะ
ไม่เอาตัวเล็กเทไปก่อน
ครับ เอาแบบไหน
โอ้ตะกี้ตอนทำไมไม่เท
พอแล้วมันเยอะแล้วไม่มีที่กองตะกร้าไม่พอใส่แล้ว
อ๋อแค่นี้พอนะ
เอาไว้แค่นั้นแหละมันไม่มีที่ใส่แล้ว
ตัวนี้ใส่ได้
ครับ
ครับ
เทไปเลยเทไปเลยเทไปเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งใส่ที
เออพูดไปก่อน
เต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวล้างล้าง
ใส่นี่ก็หมดมั้ง
ตัวใหญ่
หืม
นะ เดี๋ยวไปไม่ไม่
อืม
อ๋องอใส่งอก็ได้
อืม
อ่า
ตัวใหญ่
เดี๋ยวยก ยก ยกตัวพวกเนี้ย
เต็ม
มาไว้ทางข้างนี้บนบนปลานี้แล้วตัวนั้นใส่อย่างเงี้ยแล้วงอ
ไม่แล้วขดได้ปะ
เออไม่มันจะสูง
เอาหัวทิ่มครับหัวทิ่ม หัวทิ่มหัวทิ่ม
หัวทิ่มหัวทิ่ม
โอ้เต็มถังน้ำแข็งป๋าจะไปดองไงนะ
ฮะ
ไปดองไง
อะไรนะ
จะไปดองยังไง
เอาตัวใหญ่ๆเข้าไปผมตัวเล็กๆตัวใหญ่ผมไม่สนหรอก
เออ ไม่ต้องไปหาไอ้เนี่ยครับลังลังใบใหญ่อ่ะ
อ๋อ